สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวเมืองนอร์แทเยีย สวีเดนนะคะ อยู่ทางเหนือ อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสต็อกโฮล์ม ขับรถไปประมาณ1ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเข้าซื้อร้านสะดวกซื้อซึ่งไม่มีพนักงานขายนะคะ มาดูค่ะ ว่าเราซื้อแล้วก็จ่ายเงินยังไง ติดตามนะคะ
นี่นะคะ
ของมันไม่ถูกนะ
ของมันแพงเหรอ
เออแต่ของมันแพงนิดนึงไม่รู้เป็นเพราะทำไมแพงไม่รู้
ร้านนี้ไม่มี
ทำตอรี่เลย
คนอยู่
หาวิธีเข้า
เอาไปซื้ออะไรมาฝากฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เอาผมไปโอเค
ก็คนขาย
อ่าฮะ
ไม่มีคนขายร้านนี้ Auto Mat
อ๋อ ต้องเปิด BankID ก่อน
เปิด BankID ก่อนเปิด BankID
เปิด BankID
สแกนก่อนสแกน
แล้วก็สแกน
แล้วก็ identify ได้เดี๋ยว
Identify แล้วประตูจะเปิดให้
อ่ะเขาเปิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เข้าแค่สี่คน
เข้าไปเลยเข้าไปเลยสี่คนพอดีเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาสี่คนพอดี
เข้าได้ทีละ4คนนะคะ
นี่ แคชเชียร์ค่ะ
นี่ก็เป็นแคชเชียร์นะคะ ไม่มีคน
อ้าวมีมักกะลุน
ไม่ใช่ได้ไฟคอ
มีมักกะรุน
วันได้ไฟ
จะซื้ออะไรก็ได้ที่นี่ เหมือนร้านเซเว่นนะคะ แต่ว่า
ได้ไฟคอละ
แฟนต้าอ๋อ
ไม่มีคนขาย
มีสกิปเตลมัน
โอ้ของเยอะอีกนะ
มีทุกอย่าง ช็อกโกแลต
นี่อันนี้ที่ซื้อ
เยลลี่
ขนมแพงมากเลยค่ะ โลโก้ขายสี่คนซับไหม
แล้วก็มีน้ำ
อิจิโกซื้ออันนี้หรอครับ
ยายกินอะไร เออเริ่มมาอยากกินเฟตติดอยู่
มีกิน
อิจิกินแล้ว
เหรออิจี้กินอะไรมาเจ้าเนี่ย
มันก็ไม่มีอ่ะ
watermelon นี่มาใหม่ watermelon
มีขายหมดนะคะ
เนี่ยมาจะดู
I'm gonna
ข้าวมีนะคะ
ข้าวก็มี
ซุปเปอร์แบบ
เนย
ไม่ต้องมีคนขาย
นม
เออนี่ของใช้ก็มี
ของใช้
เอาอะไร
กระดาษทิชชู่ ผงซักฟอก มีทุกอย่าง
ให้เข้าแค่สี่คนนะ
ให้เข้ามากสุด4คนค่ะ นี่นะคะ มีของให้ซื้อทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาออกสแกนเสร็จแล้ว มาดูที่จ่ายเงินนะคะ
อ่ะ ตอนเวลาจ่ายเงินมาดูก่อนนะคะ
มีแล้ว
เราก็จะจ่ายเงิน ก็เอาสแกนก่อน เสร็จแล้ว
ช่างมันไม่ต้องมีทอร่าเมต จ่ายด้วยบัตร
จ่ายด้วยบัตร
แต่ถ้ามีแอร์ถ้ามี หยิบบัตร
จ่ายด้วยบัตรค่ะ อ่ะสแกน จ่ายละ 22มีใบเสร็จออกมาไหม
กดจะเอาใบเสร็จหรือไม่เอาก็ได้
นี่มีใบเสร็จออกมาเสร็จแล้ว
ได้ละเสร็จแล้วค่ะ
แล้วเราจะเปิดนะคะ ไปกดตรงนี้
นี่กดนี้
เบลถอยมา
bye bye
เสร็จแล้วค่ะเนี่ยซื้อร้านไม่มีคนขายนะคะสามารถซื้อของได้สวัสดีค่ะ
เอาเป็นปกไง
เออ
มา
ยาย